สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา เล่นเกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะคะ เสียงอาจจะดูแหบๆหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่สบายนะคะ ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ เราตั้งชื่อไว้ว่า Pung Gamer นะคะ โอ้โห ไม่ยิงกับใคร เนี่ยอ่ะเฮ้ยมาถึงก็ได้เล่นเลย ได้โจทย์มาว่าภูเขาไฟนะคะ เราอาจจะไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะว่าเราต้องตั้งใจวาดนะ เราจะวาดเป็นภูเขาไฟระเบิดนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เราจะเล่นสัก 2-3 ตานะคะ ไม่ก็ตาเดียวนะ เวอร์ชันใหม่นะคะ เขาเพิ่มเวลาขึ้นนะ ดีมากเลยนะ โรงงานสักหน่อย หน่อยมั้ง ขอเป็นสีแบบ โอ้สีดำหายหมดเลย ขอใส่สีดำหน่อย ตาเดียวพอนะคะ เราไม่อยากเล่นนาน พอแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอ พอแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เลือกกันเลยนะคะ มาแล้วนะคะ เรายังไม่มีคนโหวตให้เลยนะคะ เมื่อกี้เราโหวตไปให้มาร์กนะคะ อ้าว ไม่มีคนโหวตให้ คืออะไร โอ้แต่ละคนดูชื่อยาวมากนะคะ ให้เท่ากันทำไมเนี่ย ให้มาร์ค อุ๊ย ให้ผิด จบแล้วชีวิตนี้ ให้คนชื่อมอส FC ลุงพีนะคะ เราให้คนนี้นะ ในห้องนี้มีผู้เล่น6คนนะคะ มีเรานะคะ แล้วก็มอส FC ลุงพีนมสด แล้วก็ม้านะคะ ก็เลข118โอ้ย อะไรสักอย่างนะคะ CEB 1 A B A D 77 D 2 3 8 F แล้วก็ 6276 D 1 4 3 1 6 7 7 0 8 1 1 โอ้ย ชื่อยากนะคะ ถ้างั้นวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็พูดคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย